ตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมเด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ก่อนนะครับ
ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยหัวใจสล็อตทุกท่านนะครับนะเอ๋ย พบกับผมครับเฮียหมีที่รัก Official ช่องนี้เป็นช่องใหม่ของเฮียหมี ใครที่ยังไม่กด Subscribe ขอคนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะครับทุกคนนะเอ๋ยอยู่กับช่วงของ Lucky Game Lucky Time ในกลุ่มแจ้งเกมอะไรเข้ามาผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ไอแต่ตอนนี้ขอให้ดูสมาชิกในกลุ่มก่อนนะโอ้โห มีอยู่ 2 กลุ่มใหญ่ทุกคน กลุ่มแรก 2,000 คนเข้าไปเลยนะ กลุ่มที่ 2 1,003 1,060 1,036 คนอ่ะทุกคน โอ้โห 3,000 กว่าคนแล้วอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนิดหน่อยนะ ดูฮะ โอ้โห เขาจะรีวิววิธีการเล่นเทคนิคต่างๆ และเกมที่มันกำลังจะแตกทุกคนนะ โอ้โห นี่ฮะผู้คนก็แจ้งเกมเข้ามา โอเคไม่ต้องดูเยอะนะฮะ วันนี้ผมจะมาจัดในเกมของลูกรักค่ายพีจีเช่นเคยนะใครเชียนวิน กับเทคนิคที่ผมใช้เป็นประจำมาย้ำสูตรย้ำเทคนิคเดิม ในการกดจะเป็นยังไงฝากติดตามนะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีก่อนไป ให้ผมทำคลิปวิดีโอดีๆนะครับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามนะจ๊ะทุกคนนะโอเค มาดูกันเลยว่าเทคนิคที่ผมใช้จะเป็นยังไงนะกับใครเชื่อนวินลูกรัก go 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 โอเคครับทุกคนเข้ามาสู่หน้าเกมของใครเชียนวินนะ เรามาย้ำสูตรเดิมสูตรแบบฉบับที่ผมเล่นนะก็คือว่ากดล่าง3อย่างเดียวทุกคนนะ กดล่างให้มันคำนวณคูณ14พอนะกับช่วงของ Lucky Game Lucky Time ดูดิว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนใช่ไหมเฮ้ยวันนี้พาทุนมาค่อนข้างหนานิดนึงทุกคนนะ 1,200 หนาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่สำหรับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอ้ ไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูฮะโอ้โหติดภารกิจหลายอย่างเหลือเกินช่วงนี้ทุกคนนะ คิดถึงกันหรือเปล่าโอเคมา ปั่น bet เช็คหน้าไลน์กันเสร็จแล้วก็ไปกันเลยทุกคนนะกับ bet 10ไปเลยจ้า โอเคมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามันต้องอย่างนี้ดิ โอ้โห มันต้องอย่างงี้ดิเอ้ย มันต้องเอายังอ่ะ โอเคทุกคนคูณ14พอนะเอ้ยไม่ต้องล่าง3บน1ไม่ต้องแล้วนะเราเอาแบบมั่นใจชัวร์ๆไปเลยนะ ไอ้เงียบกริบ เอ๋ยลูกเคมา บึงบังมาเป็นบึงบังไม่มานะ โอเคเอ้ยโดน อีกหนึ่งดอก ปังอีกหนึ่งดอก <laughs> โอ้โหลูกเจมาฮะ บึงบังมาโอ้โหอะไรวะคำนวณ2ดอกไม่มีให้เราเลยอ่ะ เอ้ยลูกเจมา บึงบังมาเป็นลูก10โอ้โหยิงจับกับกองเต็มกระดานลูกนี้ฮะ โอ้โห โอ้โหเป็นไงฮะทุกคนนะบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องเพิ่มตัวคูณให้มันเยอะเสมอไปอะทุกคนเอาแค่ล่าง3พอนะ ใครอยากรู้ว่าล่าง3เป็นยังไงเทคนิคนี้กดยังไงก็ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะของเฮียนะ959ครับการซื้อ free spin รอบแรกทุกคนนะ ปันเบ็ดเช็คหน้าไลน์ไปกันดูก่อนไม่ต้องรีบร้อนในการซื้อชิงจับกับกองมาสวยเหลือเกินนะ ไอ โอเคฮะไปกันต่อกับ free spin รอบที่2ทุกคนนะ เอ๋ย ต่อครับต่อ โอเคผมบอกแล้วไงว่าการหมุนสุ่มตัวคูณ3ครั้งโอกาสที่มันจะได้แบบนี้โอ้โห โอ้โห อุตส่าห์โม้เยอะเป็นไงทุกคน กลับมาเหลือเท่าทุนเหมือนเดิมเลยนะ โอเคไม่เป็นไรทุกคนนะเดี๋ยวจะหาว่า เฮียหมีกดยังไงมันไม่ลงช่องดำเลยก็ดูดิลงหรือยังใช่ไหม มันก็จะมีจังหวะของมันบ้างทุกคนนะได้บ้างเสียบ้าง มันก็แล้วแต่ดวงทุกคนใช่ไหม โอเคเขาจัดที่เบ็ด20นะ บึงบังมาเป็นบึงบังอี หรือมันต้องอย่างนี้ดิ คูณ12ก้อนคูณ12ก้อนเอ๋ย ไปกันต่อฮะ โอเคนะไปกันต่อกับคูณ14เอ้ย เอ้ย โอ้ยลูกเคมาฮะ ออกมาเป็นอัปปาจาเฮยังไม่มาเลยนะ ลูกเจมาเป็นไงบึงบังเป็นปลาต้องไหมล่ะขอปลาช่องหนึ่งก่อนดิไม่มานะ ไอ้บาบูทอง ลูกเจมาสวยงาม สวยงามพระราม8โอ้โหไม่มาอีกนะคำนวณดอกที่2ไม่มาเลยทุกคน โอ้โหลูกเจเต็มกระดานไหมฮะ บึงบังมาเป็นประทัดโอ้โห ดอกนี้ทุกคน โอ้โห ดอกนี้ฮะ โอ้โห 4,648 ประทัดเต็มกระดานทุกคนดูดิ โอ้โหเต็มแผงไปเลยนะ 4,998 อ่ะทุกคนดูดิเฮ้ย โอ้โหเป็นไงฮะกับเทคนิคโอ้โห แปะนอนอีกแล้วแบบนี้มันง่วงมากใช่ไหม เอ้ย ในการซื้อ free spin ในช่วงของ Lucky Time ช่วงเช้าใช้ได้นะเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะ ไม่เจ็บไม่จำไม่หลาบไม่เลิกกันทุกคนนะ โอ้ยโอ้ย จ้า โอเคเขาที่ bet 40ไปนะโอ้โห โอ้โหหน้าชาไปเลยเมื่อกี้ ลงช่องดำเฉย มา bet 40อย่าทำให้ผิดหวังเด้อ มามันต้องอย่างงี้ดิ ไอ้ไปกันนะกับล่าง3นะ โอเคขอแค่คูณ14พอนะทุกคนนะ บึงบังมาเป็นบึงบังโอ้โหประทัดฮะโอ้โหเกือบจะได้ทุนกลับมาทั้งหมดแล้วนะดอกนี้ฮะ 1,344 ทุกคนดูดิ โอ้ยเงียบกริบเงียบกริบเงียบกริบ โอ้ยประทัดมาฮะ ต่อเนื่องอย่าหยุดแบบนี้ฮะมันต้องอย่างนี้ดิ โอ้ยตามทุนอยู่อีกนิดหน่อยมาก่อน โอเคได้ทุนบวกกำไรมานิดหน่อยอ่ะทุกคนดูดิ ได้อยู่นะได้อยู่ โอ้โห ได้กำไรรอบนี้100 กว่าเองนะ 2,184 อ่ะทุกคนดูดิ โอ้ ก็ยังถือว่ายังได้ทุกคนนะผมพาทุนมาแค่ 1,200 1,300 นะตอนนี้ผมบวกมา 4,000 กว่าแล้วนะใช่ไหมดูดิกับเทคนิคในการกดล่าง3ทุกคนและดูในการเบ็ดรอบนี้ฮะยังคำนวณดีเหลือเกินนะยังคำนวณดีเหลือเกิน ไปกันต่อครับกับเบ็ด40นะ มาต้องมามันต้องอย่างนี้ดิ มันต้องอย่างนี้ดิ มา มันต้องอย่างนี้ดิ โอ้โหรู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้ฮะรอบนี้ฮะ โอ้ย โอ้ย ลูกเจมาเบากริบลูกเคมาเบากริบ โอ้ยทำไมเบาอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ลูกเคมาก็ยังเบากริบโอ้โห นี่ขนาดเบ็ด40ทุกคนนะ โอ้โหเงียบ โอเคลูกเคมาบึงบังมาเป็นโอ้โห โอ้โหซองแดงไว้เชื่อม ประทัดโอ้โหประทัดไม่ไม้เรานะ ดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายก็ยังเงียบกริบทุกคนนะ โอ้โหเรียบร้อยฮะโดนแดกไปเลยฮะเกมนี้ฮะ1,232อ่ะทุกคนดูดิ โอเคเดี๋ยวผมจะไปกันต่อนะ โอ้โหเบ็ดคำนวณในช่วง ก่อนเข้าซื้อฟรีมันใช้ได้อยู่นะทุกคนนะ ไม่ต้องรีบร้อนเห็นไหม ไปกันฮะ หมุนติ้วๆแบบนี้โอ้ย ไอ้ยา ทรงพระเซ็งเลยนะทุกคนนะทรงพระเซ็งเลยนะ โอ้โหพาทุน 1,300 บวกไป 4,000 กว่าไม่เลิกกันทุกคนนะ โอ้โหกลับมาเหลือ 1,800 นะทุกคน โอ้โห เหนื่อยฮะเหนื่อยฮะ มากันต่อทุกคนนะขอลดเบ็ด20นะ โอเค โอ้โหไม่ยอมเลิกไม่ยอมเลิกโอเคได้อยู่นะ หมุนแบบนี้มันต้องมาแล้วล่ะเอ๋ย โบเช่ โบเช่ลูกเคมา บึงบังมาเป็นลูกเคลูกเจประทัดนะโอ้โหดูไว้ข้างบนเห็นแปะหรือเปล่าเห็นแปะนอนหรือเปล่ามาหรือเปล่าแปะมาหรือเปล่าโอ้โหมังกรต้องมาแล้วล่ะมังกรไม่มานะโอ้ย ดอกนี้ฮะ2,520ไปก่อนเลยนะ ลูกเคมาเป็นไหม ถึงบังมาบึงบังมาลูกเจ บึงบังมาเป็นลูกเอโอ้โหลูกเอไม่ออกนะจริงๆมีวายเชื่อมให้เราด้วยนะ ลูกเคโอ้โหดอกสุดท้ายนะ โอเคก็ถือว่าได้กำไรกลับมานิดหน่อยอ่ะทุกคนดูดิ โอเคเดี๋ยวผมขอจัดอีกสักรอบก่อนนะ ไปที่ bet 40เหมือนเดิม bet นี้ยังไม่แตกกับเราเลยอ่ะ อย่าลงช่องดำอย่างเดียวขอแค่กดข้างล่าง3ครั้งพอนะ อย่าลงช่องดำนะ โอเคได้อยู่หมุนติ้วๆแบบนี้ยังถือว่าได้อยู่ ปึงบังมาเบ็ด โอเคขออีกรอบหนึ่งนะ โอ้โห รอบนี้ได้ไม่ได้ยังไงก็พอนะเหนื่อยแล้วนะ โอ้ยเงียบกริบยังเหมือนเดิมยังเงียบกริบเหมือนเดิมอ่ะทุกคน ลูกเจลูกเคมาบึงบังมาเป็น ลูก ประทัดซองแดงเอ้ยเอ้ยลูกคิววายเชื่อมมา บึงบังมาไม่มาต่อเนื่องนะ เฮ้ยเงียบอีกไม่เงียบแบบนี้ดิ โอ้โหประทัดลูกเจฮะ ลูกเอโอ้โหวายมา2ตัวเป็นไงดอกนี้ต้องลุ้นต้องดูโอ้โหชิงจำกับกอง 7,000 กว่านะ เอ้ยยา 8,512 นะโอ้โห บอกเลยว่านี่คือรอบสุดท้ายแล้วได้ไม่ได้ผมพอนะโอ้โหมันแตกให้เราจนได้ทุกคนนะ โอ้โหลุ้นกันอย่างเมามันเลย คิดว่าจะไม่รอดไปแล้วทุกคน ถึงหมื่นหรือเปล่าโอ้ถึงหมื่นแล้วนะ โอเค8,090 เอ้ย896ทุกคนคำนวณมาเลยคำนวณมาเลย มา total win ที่เท่าไหร่ 9,968 ทุกคนโอ้